สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณเลขท้ายสองตัวบนล่าง สถิติแปดงวดลงให้ใหม่นะคะ เป็นสูตรสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะโดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งค่ะ นำมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสามบวกหนึ่งจะได้เลขชุดทั้งหมดห้าตัวและนำเลขห้าตัวนี้นะคะ มาวินกันเป็นเลขสองตัวบนล่างค่ะ สูตรนี้นะเดินตั้งแต่งวดแรกนะคะ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สองตัวล่างออก แปด สาม แต่แอดมินนะคะขออนุญาต คำนวณสถิติย้อนหลังให้ดูเพียงห้างวดนะคะ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ เริ่มจากงวด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง เนี่ยนะคะ หลักหมื่นใช้เลขสามหน่วย ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหกก็ใช้สามบวกหกค่ะ สามบวกหกได้เก้านำเก้ามาบวกเลขคงที่ หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะ จะได้เลขชุด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างออก แปด สอง ค่ะ งวดนี้เข้าล่างนะคะ แปด สอง ค่ะ ต่อไปใช้เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ นำสี่มาบวก สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามค่ะ เลขเด่น ห้า เจ็ด เก้า สอง สาม ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก สอง สาม ห้า สองตัวล่างออก แปด สาม งวดนี้เข้า สาม ห้า สองตัวบนนะคะ สาม ห้า งวดนี้ มาหลักร้อยด้วยนะคะ เข้าเป็นสามตัวเลยค่ะ สอง สาม ห้า ต่อไปค่ะใช้สามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สามนำสามมาบวกสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ สี่หกแปดหนึ่งสอง ผลการออกรางวัลค่ะสองตัวบนออกหกแปด สองตัวล่างออกสามหกงวดนี้เข้าหก หกแปดบนนะคะ ต่อไปใช้หนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้าได้หกนำหกมาบวกหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะ เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ห้านะคะผลการออกรางวัลค่ะสองตัวบนออกหนึ่งห้า สามตัวบนออกหนึ่งห้าเก้านะคะ เข้าห้าเก้าสองตัวและแถมหลักร้อยที่เลขหนึ่งก็เท่ากับงวดนี้เข้าสามตัวค่ะ ต่อไปใช้แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าค่ะนำห้ามาบวกห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ หกแปดศูนย์สามสี่นะคะผลการออกรางวัลค่ะ สามตัวบนออกสามศูนย์แปดงวดนี้นะคะเข้า สามศูนย์แปดครบนะคะถ้าเล่นสองตัวก็จะได้ศูนย์แปด ข้างล่างก็เข้าสามศูนย์งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ นี่นะคะสถิติห้างวดจากแปดงวดของสูตรนี้นะคะลงให้ใหม่ค่ะลองเลือกพิจารณาดูนะทีนี้ค่ะมาดูการคำนวณสูตรนี้นะคะในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ หลักหมื่นคือเลขสี่ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้าใช้สี่บวกเก้า สี่บวกเก้าได้สิบสามค่ะนำสามมาบวกสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะสี่ หก แปด หนึ่ง สองนะคะเลขชุดงวดนี้ค่ะ นำมาจับเป็นคู่ชุดสองตัวบนล่างนะคะ ได้เลขสี่ หก สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก แปด หก หนึ่ง หก สอง แปด หนึ่ง แปด สองและหนึ่ง สองค่ะ เป็นสูตรตรงโต๊ดนะคะลองไปกลับหลักหาหลักใส่ดูนะคะจะได้เลขทั้งหมดสิบคู่ชุดค่ะ ก็ฝากไว้ให้เลือกพิจารณานะคะใครชอบเลขไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ